เหตุแห่งการอายุยืนให้เราบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย ให้ทำความสบายให้แก่ตนเองบ้าง อย่าทำความลำบากให้แก่ตนเอง และให้รู้ประมาณในความสบาย อย่าทำความลำบากให้แก่ตนเองมาก ทำความสบายให้แก่ตนเองและรู้ประมาณในความสบายด้วย ได้ความพอดีนะ แล้วเวลาบริโภคอาหารเนี่ยบอกว่า ให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อย่าใส่จนเต็ม นี่สอนหมดเลยพวกนี้อายุยืนหมด อาหารจะย่อยง่าย อาพาธจะน้อย การภาวนาจะเป็นไปได้ด้วยดี การเป็นผู้มีท้องอันพร่องเนี่ยเกื้อกูลต่อการเจริญภาวนา นี่ธรรมะเหล่านี้เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อความเป็นอยู่ความสุขในทิฏฐธรรม อยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุข เอาคุณธรรมเหล่านี้ไปใช้